ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่องดอกไม้โลหิตนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ผมเหมือนเป็นบ้าอยากรีวิวหนังเถื่อนนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ เปิดเรื่องมาก็จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เดินออกมาจากสถานีรถไฟนะครับ เดินออกมาจากสถานีรถไฟผ่านผู้ชายคนหนึ่งนะครับ และเหมือนจะมีคนคนหนึ่งถือกล้องตามเขาอยู่ หลังจากนั้นนะครับ ฉากก็ตัดไปที่นะครับ เธอถูกจับมามัดมือมัดเท้าเอาไว้นะครับ พร้อมกับชายโรคจิตหนึ่งคนที่มัดเธอไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ชายโรคจิตก็เปิดไฟสีแดงนะครับ แล้วก็พูดอะไรไม่รู้นะครับ หลังจากนั้นก็หยิบมีดขึ้นมาเตรียมชำแหละแขนเธอนะครับ แล้วก็ฉากต่อไปนี้ก็จะเป็นฉากวิดีโอแล้วนะครับ ไปดูพร้อมกัน ซึ่งในวิดีโอนะครับก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยโดนเอาผ้าเนี่ยมัดปากไว้อยู่นะครับ ซึ่งผมไม่สามารถเปิดฉากต่อไปได้ เพราะว่าฉากต่อไปเนี่ยมันสยดสยองมากๆนะครับ ผมอาจจะโดน YouTube แบนได้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นผู้หญิงรายต่อไปที่จะถูกนำมาชำแหละนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ จริงๆหนังมัน สี่สิบห้า นาทีนะครับ ผมตัดมาแค่นี้นะครับ แต่ว่าตัวหนังจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ